We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สรุปผลเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนให้ไป สาม คู่นะครับลิเวอร์พูลออฟเฟนามแล้วก็อาตาลันตานะครับ ก็เมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ งดงามจริงๆนะครับงดงามจริงๆ อ่าใครตามก็รับไปนะครับเมื่อคืนนะครับ ไปลุ้นคืนนี้กันต่อนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะครับ มาครับมาเข้าเรื่องครับ คืนนี้คัดมาให้สามคู่นะครับสามคู่นะ ไปกันที่คู่แรกครับ คู่แรกจะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เจอกับวอตฟอร์ดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ไปดูสถิติกันก่อนนะครับ อันดับตารางของการอันดับตารางการเงินของคู่นี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับ แข่งไป สิบสอง เกมนะครับ ชนะ สี่ แล้วก็เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป ห้า เกมนะครับ มีอยู่ สิบห้า แต้ม คืนนี้ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ชนะ ก็จะกลายเป็น สิบแปด แต้มนะครับ จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ เจ็ด แทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่กำลังจะแข่งกับเชลซี ส่วนวอตฟอร์ดนะครับ ทีมเยือนคืนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางนะครับ แข่งไป สิบสอง เกม ชนะ สี่ เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ไป เจ็ด เกม มีอยู่ สิบสาม แต้มนะครับ เรามาดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างวอตฟอร์ดนะครับ วอตฟอร์ด ห้า เกมล่าสุดชนะ สอง เกมนะครับ แพ้ไป สาม เกมไม่เสมอใครเลยนะ บอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ วอตฟอร์ดนะครับ ชอบเสียประตูในครึ่งแรกนะครับ แต่ว่าก็ชอบยิงทีมอื่นในครึ่งแรกเหมือนกัน คืนนี้ลุ้นจากสถิติของวอตฟอร์ด สกอร์สูงแรกน่าลุ้นอยู่ครับ ต่อไปจะเป็นสถิติของทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ ห้า เกมล่าสุดชนะไป หนึ่ง เกมนะครับ เสมอ สอง แพ้ สอง ต้องบอกว่าฟอร์มนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนสกอร์สูงแรกของเลสเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าน่าลุ้นเลยครับ เลสเตอร์เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นทีมที่ชอบยิงในครึ่งแรกมากครับ สกอร์สูงแรกน่าลุ้นอีกแล้ว ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ดูจากสถิติแล้วคู่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่งกับใครจะยิงเฉลี่ยประมาณ สอง ลูกนะครับต่อเกมนะ ต่อไปไปดูสถิติ head to head นะครับ สถิติจากทุกถ้วยทุกรายการของทั้งคู่นะครับ ที่เจอกัน ห้า เกมล่าสุด เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะไปได้ สาม เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ วอตฟอร์ด ห้า เกมล่าสุด ชนะเลสเตอร์ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ชนะเลสเตอร์ได้แค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็ดูจากสกอร์ที่ยิงกันนะครับ ในสกอร์สูงแรกคู่นี้เจอกันไม่ค่อยยิงกันในครึ่งแรกสักเท่าไหร่นะครับยิงกันแค่สามจากห้าเกมล่าสุดยิงกันในครึ่งแรกครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับต้องบอกว่ายิงกันไม่ค่อยถึงสามลูกสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดมาที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งแล้วก็มีราคาต่อหนึ่งลูกครับคู่นี้นะครับบอลเต็งนะครับมั่นใจเลยนะครับไปเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่สามลูกแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้มองว่าน่าจะยิงกันสองลูกขั้นต่ำนะครับรอลุ้นลูกสามเพราะฉะนั้นสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งควบสาม อ่ายังมองว่าน่าจะกดได้อยู่ครับส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกแล้วก็หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ จากสถิติแล้วคู่นี้นะครับ ครึ่งแรกนะครับอย่างน้อยสกอร์หนึ่งลูกต้องมีแน่นอนครับรอลุ้นลูกสองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปบอลเต็งเลสเตอร์ซิตี้ครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งควบสามกดได้ครับแล้วก็สกอร์สูงแรกหนึ่งลูกกดได้เช่นกันครับ ต่อไปไปดูบอลคู่ที่สองนะครับบอลคู่ที่สอง ก็จะเป็น บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับเชลซีครับไปดูตารางคะแนนกันก่อนครับ ตารางคะแนนเจ้าบ้านคืนนี้จะเป็นฝั่งเชลซีนะครับเชลซีอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับแข่งไปสิบสองเกมนะครับชนะเก้าเสมอสองแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อยู่อันดับที่แปดของตารางนะครับแข่งไปสิบสองเกมชนะห้าเกมนะครับเสมอสองเกมแพ้ไป ห้าเกมนะครับอยู่มีสิบเก้าคะแนนนะครับคืนนี้ถ้าแมนยูชนะนะก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่แต้มนะครับจะขึ้นมาอยู่อันดับสี่แทนเวสต์แฮมนะครับ ไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งแมนยูกันบ้างนะครับแมนยูห้าเกมล่าสุดชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับชนะ บียาร์เรอัลนะครับ ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าไปแพ้วอตฟอร์ดสี่ประตูต่อหนึ่งครับสกอร์สูงแรกนะครับดูจากสถิติแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยมีสกอร์ในครึ่งแรกนะครับแต่ว่าชอบยิงในครึ่งหลังนะครับ ส่วนสกอร์ ของทางฝั่งเชลซีนะครับห้าเกมล่าสุด ชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยนะครับสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีคืนนี้ครับเกมล่าสุดเจอกับยูเวนตุสนะครับจากอิตาลีในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากนะครับจากนั้นก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูสกอร์สูงแรกกันนะครับสกอร์สูงแรกเชลซีต้องบอกว่าเป็นทีมที่ชอบยิง ประตูในครึ่งแรกมากนะครับสามเกมล่าสุดยิงประตูในครึ่งแรกรวดเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูต้องมีครับ แล้วก็ head to head ของคู่นี้นะครับห้าเกมล่าสุดของคู่นี้จากทุกถ้วยทุกรายการที่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีนะครับชนะไปได้หนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้ไปสองเกมคู่นี้นะครับค่อนข้างจะสูสีนะครับสถิติ head to head กินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับ อ่า ห้า เกมล่าสุดนะครับยิงกันแค่ สาม ประตูจาก ห้า เกมล่าสุดเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ สาม ประตูนะครับเกิดขึ้นจาก สาม เกม แล้วก็ สอง เกมล่าสุดไม่มีประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ ส่วนประตูเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สอง ลูกนะครับคู่นี้นะ ไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับของคู่นี้นะ ราคาที่เปิดมาของคู่นี้นะครับเป็นทางฝั่ง เจ้าบ้านเชลซีนะครับเปิดมาที่ราคาต่อ หนึ่ง ลูก แล้วก็มีราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งครับคู่นี้นะครับบอลเต็งนะครับขอลุ้นที่เชลซีนะครับที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่ง รอลุ้นลูกสองครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสามแล้วก็ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้คิดว่าน่าจะถึง สอง ลูกครับรอลุ้นลูกสามนะมั่นใจว่าลูกสามน่าจะมาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นบอลเต็งคืนนี้ อ่าสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ที่ สอง ลูกครึ่งควบสามแล้วก็ สอง ลูกครึ่ง สอง ราคากดได้เลยครับส่วนสกอร์สูงแรกครับมาแน่นอนครับสกอร์สูงแรกนะหนึ่งลูกอย่างน้อยต้องมีรอลุ้นลูกสองครับสกอร์สูงแรกเปิดมาที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับกดที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ แน่นอนครับอ่าย้ำอีกรอบนะครับบอลเต็งนะครับบอลเต็งไปเชลซีไปเชลซีที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งนะครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งควบสาม สองราคากดได้ครับสกอร์สูงแรกนะครับหนึ่งลูกกดได้เช่นกันครับต่อไปไปดูบอลคู่สุดท้ายครับ บอลคู่สุดท้ายจะเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับเรอัลมาดริดนะครับเจอกับเซบีย่านะครับไปดูตารางคะแนนครับเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกตอนนี้นะครับแข่งไปสิบสามเกมชนะเก้าเกมเสมอหนึ่ง เสมอสามเกมแล้วก็แพ้แค่หนึ่งเกมนะครับมีอยู่สามสิบแต้ม เซบีย่านะครับอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับแข่งไปสิบสามเกมนะครับชนะแปดเกมเสมอสี่เกม แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มคืนนี้ซ่าเซบีย่าชนะนะครับจะขึ้นไปอยู่หัวตารางคะแนนกันเลยทีเดียวครับ ส่วนสถิติห้าเกมล่าสุดของ เซบีย่านะครับทีมเยือนคืนนี้ห้าเกมล่าสุดชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้ไปหนึ่งเกมครับแล้วก็เซบีย่านะครับเป็นทีมที่ดูจากสถิติแล้วชอบยิงครึ่งแรกมากครับสี่จากห้าเกมล่าสุดนะครับเซบีย่ายิงประตูในครึ่งแรกครับ แล้วก็สถิติทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับห้าเกมล่าสุด ชนะรวดครับไม่แพ้ไม่เสมอใครเลยนะครับห้าเกมล่าสุดเรอัลมาดริดชนะหมดเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับชนะเชอริฟดีราสโปนะครับจากบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะกานาดาไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเรอัลมาดริดนะครับเห็นจากสถิติเลยต้องบอกว่าชอบยิงสกอร์ในครึ่งแรกมากครับอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เม็ดต้องมีครับคืนนี้นะ แล้วดูสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับจากทุกถ้วยทุกรายการนะครับ อ่าห้าเกมล่าสุดเรอัลมาดริดนะครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะไปได้ถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งไม่แพ้เซบีย่าแม้ แม้แต่เกมเดียวเลยนะครับ ไปดูสถิติไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับเปิดมาที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า และก็ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งครับคู่นี้นะครับขอลุ้นเรอัลมาดริดที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งและก็สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้นะครับกดได้สบายเลยนะครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่ง กดได้สบายครับส่วนราคาสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกกดได้ไม่มีปัญหาครับคู่นี้นะอย่างน้อย สามสี่ ลูกต้องมีแน่นอนครับ อย่างน้อย สามสี่ ลูกสกอร์เต็มเกม สามสี่ ลูกมีแน่นอนแต่ครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกสองลูกคิดว่ามาแน่นอนครับสกอร์สูงแรกหนึ่งลูกกดได้สบายครับอ่าย้ำอีกรอบนะครับบอลเต็งไปเรอัลมาดริดนะครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกหนึ่งลูกกดได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับใคร กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่แจก อ่า บอลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่แจกทีเด็ดบอลยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าย้ำกันอีกรอบนะครับคืนนี้นะครับบอลเต็งมีเลสเตอร์ซิตี้นะครับเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสวัสดีครับ